บาลีไวยากรณ์นี้แบ่งเป็นสี่ภาคก่อนคืออาการวิธีวจีวิภังค์วากายสัมพันธ์ฉันทลักษณะ อาการวิธีว่าด้วยอักษรจัดเป็นสองคือสมัญญาภิธานแสดงชื่ออักษร
ที่เป็นสระ
และพยัญชนะพร้อมทั้งทางก่อนสนธิต่ออักษรที่อยู่ในคำอื่นให้เนื่องเป็น
อันเดียวกัน
วจีวิภังค์แบ่งคำพูดออกเป็นหกส่วนคือนามอัพยยศัพท์สมานตทิศอาขยานกินวากายสัมพันธ์ว่าด้วยการงและปะพานผูกคำพูน
ที่แบ่ง
ไว้ในวจีวิภังค์ให้เข้าเป็นประโยคกันเดียวกันฉันทลักษณะแสดงวิธีแต่งชั้นคือคาถาที่เป็นวรรณพืชและมาตาพืชนามนามศัพท์นั้นแบ่งเป็นสามคือนามนามหนึ่งคุณนาม
หนึ่ง
สัพพนามหนึ่งนามที่เป็นชื่อของคนสัตว์ที่สิ่งของเป็นนาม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 นี้แบ่ง
ออกเป็นสองคือ
สาธารณนามหนึ่งอาสาธารณนามหนึ่งนามที่ทั่วไปแก่คนสัตว์ที่อื่นได้เหมือนคำว่ามนุสโส
มนุษย์
ติราชาโนสัตเดราชานาการังเมืองเป็นต้นเป็นสาธารณนามนามที่ไม่ทั่วไปแก่สิ่งอื่นเหมือนคำว่าทีฆาวุ
กุมารชื่อทีฆาวุ
เอราวัณโนช้างชื่อเอราวัณสาวัตถีเมืองชื่อสาวัตถีเป็นต้นเป็นอาสาธารณนามนามที่แสดงลักษณะของนาม
นาม
สำหรับไม่ให้รู้ว่านามนามนั้นดีหรือชั่วเป็นต้นเป็นคุณนามเหมือนคำว่าปัญญาวามีปัญญาปุริโส
บุรุษ
ถือเอาความตามภาษาของเราว่าบุรุษมีปัญญาปุริโสเป็นนามนามปัญญาวา
เป็นคุณนาม
คุณนามนี้แบ่งเป็นสามชั้นคือปกติหนึ่งวิเศษหนึ่งอติวิเศษหนึ่งคุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วเป็นปกติเหมือนคำว่าบัณฑิตโต
เป็นบัณฑิต
ปาโปเป็นบาปชื่อปกติคุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วมากหรือน้อยกว่าปกติเหมือนคำว่าบัณฑิตตาโรเป็นบัณฑิตกว่าปาปตาโร
เป็นบาปกว่า
ชื่อวิเศษคุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วมากที่สุดหรือน้อยที่สุดเหมือนคำว่าบัณฑิตตาโม เป็นบัณฑิตที่ ปาปตาโมเป็นบาปที่ส่วนชื่ออติวิเศษวิเศษนั้นใจตาระอิยปัจจัยในตัดเทนต่อปกติบาง
ใช้อุปสรรค
อติยิ่งนำหน้าบางอติวิเศษใช้ตามอิทธปัจจัยในตัดเทนต่อปกติบาง
ใช้อุปสรรค
และนิบาตคืออติวิยะเกินเปรียบนำหน้าบางสัพพนามเป็นชื่อสำหรับใช้แทนนำนามที่ออกชื่อมาแล้วเพื่อจะไม่ให้ซ้ำซ้ำซักซักซึ่งไม่เพราะหูนามทั้งสามนั้นต้องประกอบด้วยลิงวจนะวิภัตติลิงนามศัพท์ในบาลีภาษานั้นท่านแบ่งเป็นลิงสามคือปุงลิง
เพศชายหนึ่ง
อิทธิลิงเพศหญิงหนึ่งนาปุงสกลิงมีชายเพศชายมีชายเพศหญิงหนึ่งนามนามเป็นลิง
เดียว
คือจะเป็นปุงลิงอิทธิลิงหรือนาปุงสกลิงก็อย่างเดียวบ้างเป็นสองลิง
คือ
ศัพท์อันเดียวมีรูปอย่างเดียวเป็นได้ทั้งสองลิงหรือมูลศัพท์เป็นอันเดียวเปลี่ยนแต่สระที่ส่วนให้แปลกกันพอเป็นเครื่องหมายให้ต่างลิงกันบ้างคุณนามและสรรพนามเป็นได้ทั้งสามลิงลิงนั้น
จะเป็นสองคือ
จัดตามสมมุติของภาษาบางจัดตามกำเนิดบางที่จัดตามสมมุตินั้นเหมือนหนึ่งกำเนิดสตรี
สมมุติให้เป็นปุงลิง
และของที่ไม่มีวิญญาณสมมุติให้เป็นปุงลิงและอิทธิลิงเหมือนคำว่าทาโรเมียสมมุติให้เป็นปุงลิงปะเทโสประเทศสมมุติให้เป็นปุงลิงภูมิแผ่นดินสมมุติให้เป็นอิทธิลิงที่จะตามกำเนิดนั้นเหมือนปุริโสชายเป็นปุงลิงอิทธิยิงเป็นอิทธิลิงเป็นต้นต่อไปนี้จะแสดงอุทาหรณ์ศัพท์ที่เป็นลิงเดียว
สองลิงสามลิง
พอเป็นตัวอย่างนำนามเป็นลิงเดียวปุงลิงคำแปลอมโรเทวดาอาทิโจพระอาทิตย์
อิน
โทพระ
อิน
อีโซคนเป็นใหญ่อุทธิทาเลเอรันโดตนละหุงโอโก
ห่วงน้ำกัน
โนโหจันโทพระจันตารุต้นไม้ปะพะโต
โอ
ข้าวยาโมพระโยมอิทธิลิงคำแปลอัจฉรานังอักษรอาปา
รัสมี
อินทิรินอีสางอนไทยอุรุดาวเอสิกา
สารเนียโอชาโอ ชากาติสาเอว
จามูเสนาตาราดาวปาภารสมี
ยา
คู่ข้าวต้มน้ำปุงสกลิงคำแปอังคังองอารมานัง
อา
โรมีนางนี้อิรินางทุ่งนาอุทกังน้ำเอลลุกัง
ฟาก
เลืองโอกังน้ำกัมมังกำจัง
ปู
ในตาเตลังน้ำมันปันนางใบไม้
ยา
นางยานนำนำสับเดียวมีรูปอย่างเดียวเป็นสองลิงปุงลิงหน้าปุงสกลิงคำแปลอาคาโรอาการัง
อา
ซ้อนอาคาโรอาการังเรือนอุตัวอุตัว
เรือโด
เทวโสเทวสังวันมาโนมา
นางใจ
สังวัจโร
สัง
วัจรังเปียนำนามมีมนต์ศัพท์เป็นอย่างเดียวเปลี่ยนแต่สระที่ส่วนเป็นสองลิงปุงลิงอิทธิลิง
คำ
อรหะอรหังอรหันติพระอรหันต์อาชีวโกอาชีวิกานักบวช ยิ่งอุปาสโกอุปาสิกาอุบาสกอุบาสิกากุมารโรกุมารีกุมาริกาเด็กชายหญิงคติโยคติยานิคติยากาสะโคโนคาวิโคโจโรโจ
รี
โจนยตโกยติกายานตรุโนตรุณีชายหนุ่ม
ยิง
สาวเทโรเทรีพระเทราพระเทรีทารโก
ตาลิกา
เด็กชายเด็กหญิงเทโวเทวีพระเจ้าแผ่นดินพระราชเทวีนาโรนา
รี
คนชายหญิงปริภาชโกปริภาชิกานักบวชชายหญิงภิกษุภิกขุณีภิกษุภิกษุณีภาวังโพติผู้เจริญมนุสโสมนุเสมนุชายหญิงยาโคยากินี
ยา
ยักษินีโยวายุวติชายหนุ่ม
ยิง
สาวราชาราชินีพระเจ้าแผ่นดินพระราชินีสาขาสา
ที
เพื่อนชายหญิงหัตถีหัตถินีช่างพลายช่างพังคุณนามเป็นสามลิงปุงลิงอิทธิลิงนาปุงสกลิงคำแปลกัมมการโร
กัมมการินี
กัมมการังทำการงานคุณวาคุณวาติคุณวังมี
คุณ
จันโดจันดาจันดังด รายเจโตเจตาเจ เจริญที่ส่วนตาโนตานาตานังตัน
ตา
ติโรทิราทิรังมันทาโกทัง
กา
ทากังขยันธรรมิโกธรรมิกาธรรมิกังตั้งในธรรมนาโท
นาทาน
นาทังที่พึ่งปาโปปาปาปาปังบามโภคีโภคีนี
โพ
คีมีโภคามาติมามาติมาติมาติมังมีความคิดลาภีลาภินีลาภิ
มี
ลาภสัทโทสัน
ตา
สัทธังมีสัทธาวจนะคำพูดในบาลีภาษาจัดเป็นวจนะสองคือเอกวจนะ คำพูดสำหรับออกชื่อของสิ่งเดียวหนึ่งพหุวจนัง
คำพูดสำหรับ
ออกชื่อของมากกว่าสิ่งเดียวคือตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปหนึ่งวจนะทั้งสองนี้
มีเครื่องหมาย
ให้แปลกันที่ท้ายสามเหมือนคำว่าปุริโสชายคนเดียวเป็นเอกวจนะปุริสา
ชายหลายคน
เป็นพหุวจนะวิพานคำพูดที่ท่านจัดเป็นลิงและวจนะดังนี้นั้นต้องอาศัยวิพานช่วยอุปทานเหมือนภาษาของเราซึ่งนักปราชญ์บัญญัติเรียกว่าอายตานิบาตเหมือนคำว่าซึ่งด้วยแก่จากของในเป็นต้นต้องใช้วิพานข้างหลังสาม
บอกให้รู้
เนื้อความเหล่านี้ทั้งสิ้นวิภัตนั้นมี14ตัวแบ่งเป็นเอกวจนะเจนพหุวจนะเจน
ดังนี้
เอกวจนะพหุวจนะปัทมาที่หนึ่งสิโยทุติยาที่สอง
อังโย
ตติยาที่สามนาหิจตุทิที่สี่สนังปัญจมีที่ห้า
สมาหิสัตถิที่หก
สนังสัตตมิที่เจนสมิงสุอาลปนาสิโยปัตตมาวิปัติตนนั้นแบ่งเป็นสอง
คือ
เป็นลิงคโตหรือกตาที่เป็นตัวประธานอย่างหนึ่งเป็นอาลปนาคำสำหรับร้องเรียกอย่างหนึ่งอายตานิบาตอายตานิบาตแปลว่าคำเชื่อม
เนื้อความ
ให้ติดกันใช้เป็นคำแปลประจำหมวดวิภัตทั้งเจ็ดดังนี้เอกวจนะพหุวจนะ เติมทอทั้งหลายปัทมาที่หนึ่งอันว่าทุติยาที่สองซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกาจาพ ตติยาทิ
สาม
ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทางจตุทิที่สี่แก่เพื่อต่อปัญจมีที่ห้า
แต่จากว่าเหตุ
จัตถิที่หงแห่งของเมื่อสัตตมีที่เจ็ดในใกล้ที่ครั้นเมื่อในเพราะเนื้อบนนาอาลาปนาแน่ดูก่อนข้าแต่วิธีแจกนามนามการานสาราที่สุดแห่งสัพเรียกว่าการานในปุงลิงมีการานห้าคืออาอีอีอูอูในอิทธิลิงมีการานห้าคืออาอีอีอูอูในนาปุงสกลิงมีการานสามคืออาอีอูนามที่ยังมีได้ประกอบด้วยวิภัตเรียกว่าสามส่วนนามที่ประกอบด้วยวิภัตแล้ว
เรียกว่าบท
แบบแจกการันในลิงทั้งสามแจกปุงลิงอาการันในปุงลิงแจกอย่างปุริสาบุรุษดังนี้
ปุริโส
ปุริสาปุริสังปุริเสปุริเสนาปุริเสหิปุริเสปิปุริสัสสะปุริสายา
ปุริสัทธัง
ปุริสานังปุริสสมาปุริสัมมาปุริสาปุริเสหิปุริเสปิ
ปุริสัสสะ
ปุริสานังปุริสสมิงปุริสัมหิปุริเส
ปุริเสสุ
ปุริสาปุริสาศัพท์ที่เป็นอักขระเช่นนี้แจกเหมือนปุริสาอาจริยาอาจารย์กุมารเดงคติยากาสารคานามัวโจราโจชนะมหรสมชนะจนตุรคามาเตนะคา
โม
ตุตะทนทาชาทงนารคนภาวะกาไฟภาลิกาแก้วผาเหลืองภากานก
ยาง
ภาวะภพมนุสมนุษย์ยักขยาครุขาต้นไม้
โลกาโลก
วานาราลิงสา
หายาเพื่อน
อาทามืออิการานในปุงลิงแจกอย่างมุนีผู้รู้ดังนี้มุนีมุนโยมุนีมุนิงมุนโยมุนีมุนีนามุนีหิมุนีพีมุนิสามุนิโนมุนีนางมุนิสมามุนิมหามุนิหิมุนิพีมุนิสามุนิโนมุนินางมุนิสมิงมุนิมหิมุนิสูมุนิมุนโยมุนีศัพท์ที่เป็นอิการานเช่นนี้แจกเหมือนมุนีอัคคีไฟอริกาสึงอาหิงูตปฏิช่างไม้นาทีกุมสามปฏิเจ้าปัว
มณีแก้วมณี
วิธีวิธีวิหิข้าวเปลือกสมาธิสมาธิอิการานในปุงลิงแจกอย่างเศรษฐีเศรษฐีดังนี้
เศรษฐีเศรษฐิโนเศรษฐี
เศรษฐีเศรษฐินางเศรษฐิโนเศรษฐีเศรษฐินาเศรษฐิหิเศรษฐิเพเศรษฐิสาเศรษฐิโนเศรษฐินางเศรษฐิสมาเศรษฐิมาเศรษฐิหิเศรษฐิเพ เศรษฐิสาเศรษฐิโนเศรษฐินางเศรษฐิสมิงเศรษฐิมีเศรษฐิสูเศรษฐิเศรษฐิโนเศรษฐีศัพท์ที่เป็นอิกรันเช่นนี้แจกเหมือนเศรษฐีการีช้างตาปะสีคนมีตาบาทันทีคนมีไม้เท้า
บา
นี่คนช่างพูนโภคีคนมีโภคามันตีคนมีความคิดเมธาวีคนมีปัญญาสีขีนกยุงสุกุ
ที่
อาทิช้างอุการันในปุงลิงแจกอย่างคารุครูดังนี้คารุคารโวคารุคารุงคารโวคารุคารุณาคารุหิคารุเพ คารุสาคารุโนคารุนังคารุสมาคารุมาคารุหิคารุเพ
ครุสาครุโนครุนังครุสมิครุมีครุสุ
คารุคารเวคารโวศัพท์ที่เป็นอุกรันเช่นนี้แจกเหมือนคารุเกตุทงจตุสัตว์เกินปสุสัตว์ของเลี้ยงปตุพวกปปูสปแมวภิกขุภิกขุเรปุคาศึกษาตุสัตุเสตุสาปานเหตุ อุการันในปุงลิงแจกอย่างวินยูผู้รู้วิเศษดังนี้วินยูวินยูโนวินยู วินยุงวินยูโนวินยูวินยูนาวินยูหิวินยูพี วินยูสาวินยูโนวินยูนางวินยูสมาวินยูหาวินยูหิวินยูพี วินยูสาวินยูโนวินยูนางวินยูสมิงวินยูหีวินยูสุ วินยูวินยูโนวินยูศัพท์ที่เป็นอุกรันเช่นนี้แจกเหมือนวินยูอภิภูพระผู้เป็นเยงกตัญญูผู้รู้ปการะที่คนอื่นทำแล้วปาราคู
ผู้ถึงฝั่ง
เวทาคูผู้ถึงเวสสายังผู้พระผู้เป็นเองแจกอิทธิลิงอาการันในอิทธิลิงแจกอย่างกัญญาณสน้อยดังนี้
กัญญากัญญโยกัญญา
กัญญังกัญญโยกัญญากัญญายากัญญหิกัญญพีกัญญายากัญญานัง
กัญญากัญญหิกัญญภิกัญญากัญญานังกัญญากัญญายังกัญญสุกัญเยกัญญโยกัญญา
ศัพท์ที่เป็นอาการันเช่นนี้แจกเหมือนกัญญาอาจารานางอับซ้อนอาภารสมีอิกานิกา
ยิงแม่มดอีสาน
งอนไทยอุกาโคเพลิงอุกาเลนเดสิกาสารเนียดโอ
ชา
โอชา
กาชา
รักแรคาตาตาบองคติกาลิมเจตนาเจตนาจุริกากรีนชา
ปา
ชาปาตาราดาวทวิกาทุงทาริกาเดง
ยิง
โทลาชิงชา ธาราทาน้ำนารารัสมีปัญญาปัญญาภาหาแกนภา
สา
ภาสามาลาระเบียม
ราคาคัง
สาลาสาลาสีลาสี
ลา
หนุกากังอิการันในอิทธิลิงแจกอย่างรติราตรีดังนี้รติรติโยรติรติงรติโยรติรติยารติหิรติเพ รติยารตินางรติยารัตยารติหิรติเพ รติยารตินางรติยารติยังรัตยังรติสูรติรติโยรติศัพท์ที่เป็นอิกรันเช่นนี้แจกเหมือนรติอานิลิมอิทธิฤทธิติจันไรอุคลิมอกาอุมิคืนกติสาเอวคันติความอดทนคันติราคาจาวิพิวจลิสเกตไม้ตันติเส้นได้นันติความเพลิดเพลินปัญหิส้นเท้า
ความรู้
ยติไม้ทาราติความยินดีลาติลาติวาติรัวสติสนติความต่ออีการันในอิทธิลิงแจกอย่างนารีนางดังนี้นารีนาริโยนารีนาริงนาริยังนาริโยนารีนาริยานาริหินาริเพ นาริยานารินางนาริยานาริหินาริเพ นาริยานารินางนาริยานาริยังนาริโส นารีนาริโยนารีศัพท์ที่เป็นอิกรันเช่นนี้แจกเมื่อนารีกุมารีเด็กหญิงคารณีหญิงแม่เรือนที่ยิง
ธานีเมือง
ปัทวีแผ่นดินมาตุลานิปานาวิชานิพา
สิมา
ลิมาเงียวอุการันในอิทธิลิงแจกอย่างราชูเชือกดังนี้ราชูราชโยราชูราจุงราชโยราชูราชุยาราชุหิราชุเพ ราชุยาราชุนางราชุยาราชุหิราชุเพ ราชุยาราชุนางราชุยาราชุยังราชุสูราชูราชโยราชูศัพท์ที่เป็นอุกรันเช่นนี้แจกเหมือนราชูอุรุสายกาสุลมเทนุแม่โคนมยาโคข้าวต้มลาวุน้ำเต้าเวชูสายฟ้าอุการันในอิทธิลิงแจกอย่างวัตถุยิ่งสาวดังนี้วัตถุวัตถุโยวัตถุ วัตถุวัตถุโยวัตถุ วัตถุยาวัตถุหิวัตถุเพ วัตถุยาวัตถุนางวัตถุยาวัตถุหิวัตถุเพ
วัตุยาวัตุนางวัตุยาวัตุยังวัตุสูวัตุวัตุโยวัตุ
ศัพท์ที่เป็นดุรันเช่นนี้แจกเหมือนวัตถุจามูเสนาจมูไม้ว่าอูแผ่นดินเขียววิรุทวันสารภูตุแก่สิ้นถูแม่น้ำสิ้นตัวแจกน้ำปุงสกลิงอาการันในน้ำปุงสกลิงแจกอย่างกุลาตระกูลดังนี้กุลังกุลานิกุลัง
กุลานิ กุเลนะ
กุเลหิกุเลภิกุลสากุลายากุลตังกุลานังกุลสมา
กุลัมหา
กุลากุเลหิกุเลภิกุลสากุลานังกุลสมิงกุลัมหิกุเลกุเลสุกุลากุลานีศัพท์ที่เป็นนกรันเช่นนี้แจกเหมือนกุลาอังคาองค์อินานีอุทราทองอุทาริมฝีปางกัตถไม้
กามาลาดอกบัว
คาราเรือนจักกะจักล้อจัตตาจัดรมจาลานามตาลาพื้น
ธนาสา
ปันนาใบไม้นางเสือพาลาผลไม้พาลากำลังพล
พัตตาข้าวสวย
มัจจานาเมายันตายน
รัตตา
แว่นแควนรัตนาแก้ววัฏภา
สกตะเวียน
อีการันในนปงสกลิงแจกอย่างอากิในตาดังนี้อากิอาคินิอาคิ
อาคิงอาคินิอาคี
อาคินาอาคิหิอาคิพิอาคิสาอาคิโนอาคินางอาคิสมาอาคิมาอาคิหิอาคิพิอาคิสาอาคิโนอาคินางอาคิสมิงอาคิมิอาคิสุอาคิอาคินิอาคิศัพท์ที่เป็นดิกรันเช่นนี้แจกเหมือนอาคิอาจิเปลวไฟอธิกระดูกท่าที่นมสัพปิเนยใสอุการันในนปุงสกลิงแจกอย่างวัตถุพัสดุดังนี้วัตถุวัตถุนิวัตถุวัตถุวัตถุนิวัตถุ
วัตถุนาวัตถุหิวัตถุพีวัตถุสาวัตถุโนวัตถุนางวัตถุสมาวัตถุมาวัตถุหิวัตถุพี
วัตถุสาวัตถุโนวัตถุนางวัตถุสมิงวัตถุมีวัตถุสุวัตถุวัตถุนิวัตถุศัพท์ที่เป็นดุรันเช่นนี้แจกเหมือนวัตถุอัมพูนามอสุนามตายุอายุจักขุในตาชาตุยาตนุทานุมาตุนามพึง
มาสุนวมาปุกาย
สัจชุเงิน